จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบางแพง FC หลาอุ้งอิงเฮาครับผม FC พลังเงียบครับ ตอนนี้ครับบรรยากาศหลังห้านครับพี่น้อง เนี่ย ก็คือจังที่พี่น้องเห็นไลฟ์สดผมไปแล้ว กำลัง ย่างไก่ย่างหมูอยู่หลังห้านเนาะ เดี๋ยวผมมีบรรยากาศมาฝากครับผมบอคิดครับว่าบอสโจสิเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย ปั๊บ นี่โอ้บอสโจอย่างนั้นครับ
แกนกระดูก
<laughs>
โอ้แซ่บผักไหม
นี่ เป็นไงครับผ่านมาครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเอ็มเป็นคนหมักเลยเนี่ย
<laughs> มักเป๊ปซี่
กูได้มัก
ผมมา
โอ้ยใหญ่แล้ว ถามเพื่อนไหมว่า
<laughs> เป็นไงครับพี่รถครับ
เจ๊เอาวันไหม
สุดยอดเลยครับ
โอ้ สดเลย
รสชาติดี
เออ <laughs> เฮ็ดขายได้
เก็บขายได้
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้าต้องพกเตานี่ไปนะครับ
วันนี้ไม่ได้สมูเลยเพื่อนเนี่ย
โอ้มีของดี
เฮ้ย
สมหมู
ไปอีก ไปอีก ไปอีก
ไว้เองครับ
เอามาเอามามา
นี่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศหลังห้านครับ ปลอดฝนเล่นจนแล้วครับวันนี้ สุดยอดครับ ตั้งแต่ลาออกไปเช็คเศร้าเนาะฝนหยุดปานปิดทิ้ง สุดยอดเลยพี่น้อง
เอฟซีว่าฝากได้เลย
โอ้ โอ้นี่ยังว่ามีหมูไหลเลยครับ บางอันนี่มีแต่ใบตอง โอ้โห
จุกเล็ก
แซ่บ
นะ
อยากกินที่หลังหาดเลยไหม
โอ้สุดยอดครับบรรยากาศแบบนี้ <laughs> ข้าวเหนียวเงย
ๆปั้นข้าวเจ้า
ไออ่อนบันนังกู เอามาฝากสมู
โอ้ สุดยอดเลยครับ
พี่แกม
ของดี เป็นไปครับบอส
แต่ว่ากำลังนี่เปลี่ยนพอดีแต่ว่าย่างเด้อหอมๆไหม
โอ้ ครับ
ใช่เบ็ดตองไหม
โอ้นี่ ลูกโดด
แล้วยามหน้าห้านตั้งแต่ เด็ดพอออกมาอย่างนี้ถ่ายรูป
<laughs>
ตอนเนี้ย
เสียไม่ยอมออกมาเลย
ถ่ายรูปศิลปิน
เออ ล่อไฟครับ เนี่ย
เหนียวย่าง
<laughs> นี่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศหลังฮ้านอบอุ่นอบอุ่นครับมาฝากครับ ว่านะ โอ้ข้าวเหนียวอ่อนๆรอบหน้าผมว่าเขาเอาหวดกับหนึ่งมาพร้อมเลย
ยังว่า
หวดกับมาหนึ่ง เอาแบบข้าวเหนียวแบบฮ้อนๆเนาะ
หาเบิ่งข้าวเหนียวก็ได้
แล้วแรกไง
นี่เนาะครับไอ้ขึ้นคอนเสิร์ตไม่เมื่อย ข้าวเหนียวส้มหมูไก่ย่างโอ้โหสุดยอดเข้าตำรา
เดี๋ยวนี้กินประมาณตี 1ตี 2
ครับ
อยู่ได้เราไปนอนตัว
ครับ
ตื่นขึ้นประมาณกินอีกทีนึงประมาณก่อนเข้างานประมาณ ทุ่มหนึ่งเนี่ย
ครับ โอ้ แซ่บครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมสิให้แม่ เฮ็ดส้มหมูมาฝาก
เนาะนะครับ
จังสีเลยครับ
เอามาเลย
ครับ
เนื้อเรากินเรากินน้ำส้มหมู
ของผมมีจังหน่อยจะได้เศร้ากินเนื้อแล้วบัดนี้
เอาอีหลี
ครับ ช่วงนี้ก็เบาๆแน่ละครับ <laughs> ครับ
อันนี้สูงอันนี้สูง
โอ้ ตีนไก่ก็ใส่ได้เลยครับ
กำลังใจว่าสุกบ่สุกแน่
<laughs>
แล้วผมมีใจพี่
โอ้เนี่ย ฮ้อนๆอยู่
กำลังอีหนึ่งไม่ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียว
โอ้ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไม่กำลังมากำลังอีหนึ่ง แต่ว่าแค่พักโยมถึงกินถึงมวน
<laughs>
ยืมสุกเลย
เห็นว่าตามเห็นว่าเขาไปซื้อว่างเด็ก
นะ
เนี่ยขาไก่
ขอบคุณครับผู้อย่างให้เขากินนี่นะ
<laughs>
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้แซ่บครับพี่น้อง <laughs> ทั้งแซ่บทั้งมวน โอ้
เจ้าเนี่ยไปว่า
พระเอก
ใกล้ได้เวลาเขาลงแล้วเด้นี่เขาลงตีหนึ่งกันบ่ครับ
เมียนครับ
โอ
พี่น้องเบิ่งคลิปเรามือไปพ่อกันอยู่
้
ห้างเย็ดบางพี
โหห้างเย็ด
เอาผมปิดเนี่ย
แล้วกับกุ้งปิด
มีกลุ่มปิดบ่ครับ
เมียนเริ่มมือเลยครับ 12 13 14 345 บาท
โอ้ สามมื้อ
ครับ
12 13 14 ทักไปที่เพจ
เมียน สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับรายวัน119 บาท
119เมาเมาแล้วครับ
3 4 5 3 วัน
โอ้ โอเคครับพี่น้องครับผู้ใดมาได้ก็มาเด้อมาบ่ได้ครับมีกลุ่มปิดครับพี่น้อง ทักไปที่เพจ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีแบบไล่วันแล้วก็แบบเหมาเหมา3 วัน เนี่ยพี่น้องมาให้กำลังใจกันครับตอนนี้ก็เตยล่าแล้ว เพื่อนทั้งเวทีเฮาเกือบ ก็ได้เวลาครับตีหนึ่งครับผม ทำการแสดงจาก3 ทุ่มจนถึงตีหนึ่งโดยไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียว นี่แหละครับผมค่ายอ้อครับของแท้ กีฬากันไปเช็คเศร้าฝนหายเลยบ่น่าเชื่อ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม คันผมถ่ายเสร็จแล้วผมก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเลย ประมาณตี 1 กว่าเนาะ อ้าว ฟ้อนนอนๆ มาเด้ <laughs> ป๋ามาครับ เดี๋ยว รอก่อน รอก่อน <laughs> ไปวันไหนฮอด บ่ได้ อีกจักหน่อยอีหล่าก็สิลงมาครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก ต่อจากคลิปนี้เลย ป๋ามีส้มหมูดิ ส้มหมู
เอาอะไรอ่ะ ไก่ ไก่ เอาตีนหรือเอาปีก โอเค
เนี่ย ไฟเฮา โอ้ บรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นหลังฮ้านครับพี่น้อง เอ้า จบแล้วเด้บัดนี้ เต้ยลาเฮา เต้ยลาลงแล้ว พุ้นน่ะ ซอกุ้งตั้งแต่ผมมา มันบ่ได้เซาย่างอยู่ จังแม่นย่างคักย่างแน่เนาะ โม่จักเมื่อยเป็นเนาะ <laughs> คือจะได้ ดำนาเป็นบ่ <laughs> ซอกุ้ง นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ อีหล่า บัดนี้ก็ตามคาดครับผม อีหล่าก็สิถ่ายรูปกับเอฟซีคือเก่า ถ้าเบิ่งเด้อ คันบ่เชื่อผมอ่ะ โอ้ กินไก่หลังฮ้านแซ่บเป็นตาหน่าย พวนน่ะ เนี่ย เดี๋ยวซูม ซูม เฮาซูมครับ ซูมไปเลย พอละ เนี่ยครับ เป็นภาพที่เห็นได้ในทุกๆวันนะพี่น้องครับ นี่ อีหล่า หลังจากเล่นเสร็จแล้ว จะไม่ลงในทันที ก็สิรอถ่ายรูปพบปะกับเอฟซีเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ